Succulent of the Day พามารู้จักกับ Euphorbia guillauminiana นะครับ หรือที่คนไทยเรียกกันว่ากัวลำนั่นเอง เจ้าตัวนี้เนี่ยก็มีถิ่นกำเนิดอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะมาดากัสการ์ กระจายตัวอยู่ในพื้นที่แคบๆ นอกเหนือเขตอนุรักษ์นะครับ บนพื้นที่โล่ง เจ้าตัวนี้เนี่ยในปัจจุบันก็มีจำนวนที่ลดลงในธรรมชาติ เพราะว่ามีการถางป่า เพื่อเอาไปทำเป็นพื้นที่เกษตรกรรม ทีนี้เนี่ยมาดูรูปทรงของเขากันบ้างดีกว่า ทรงเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนไม้พุ่มไม่ใหญ่มาก ลำต้นตรงขึ้นมาแล้วก็จะแตกกิ่งก้านด้านบน ส่วนใบเนี่ยจะมีขนาดเล็กแบบนี้เลย แล้วใบเนี่ยก็จะอยู่บริเวณปลายยอดของกิ่ง ส่วนดอกเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับยูโฟเบียทั่วไปก็คือว่าดอกเกสรตัวเมียเนี่ยจะออกมาก่อน แล้วดอกเกสรตัวผู้เนี่ยค่อยตามออกมา ส่วนเรื่องการเติบโตนะครับ เรียกได้ว่าโตช้ามาก เพราะว่าอย่างต้นที่ผมถืออยู่เนี่ยจะบอกว่าเพาะตั้งแต่ปี 65 เดือน 4 ต้นแค่นี้เองนะครับเนี่ยเล็กกว่าฝ่ามือผมอีก แล้วลองคิดดูต้นในธรรมชาติที่เป็นฟอร์มกอที่แบบแน่นแล้วก็ใหญ่มากๆเนี่ยจะใช้เวลากี่ปีกัน ส่วนพวกนี้เนี่ยก็เป็นต้นกล้าต้นเล็กๆ ที่ผมเพาะเมล็ดเอาไว้นะครับ ก็โตช้าเหมือนกันนะ กว่าจะแตกกิ่งแล้วก็ต้นใหญ่เหมือนกับที่ผมโชว์ให้ดูนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรเลย แต่ก็ยังดีนะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยดูแลไม่ยากเลย สามารถปลูกเลี้ยงกลางแจ้งในประเทศไทยได้แบบสบายๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับไม้อวบน้ำแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตาม Kitti's Nursery ไปด้วยแล้วกัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย